วัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนจริงๆสวัสดีทุกคนจริงๆพี่น้อง
อะไรนะ อะไรนะ
วันนี้นะฮะปูนี่นะฮะ
โอ้โห บรรยากาศยามเย็นที่บ้านพลอยดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สดใสสุดๆเลยเดินออกมาเล่นหน้าบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะโอนอวยพลอยกับเจกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก ตื่นเช้ามาหกโมงเช้าตื่นมาจิบกาแฟ แล้วก็เดินสำรวจบ้านมื้อนี้คุณเจมากหลาย ทุกคนถูกใจมากค่ะ ทุกคนมื้อนี้ฝนตกโอ้ยจักเทื่อแน่พี่น้องค่ะ มันเป็นเวลาที่พลอยรอคอยมากๆเลยนะคะเมื่อวานปลูกต้นไม้ไปมื้อนี้ฝนตกโอ้โห พี่น้องบรรยากาศสุดๆเลย สุดยอดเลยบรรยากาศนะคะ ดีแฮงมื้อนี้ค่ะ ไหนยางมามึงเลาะข้างบ้านก็นะว่าพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะอุ้ยต้นไม้ชุ่มฉ่ำมากนะ คุณเจมากหลายนะ คุณเจคุยกับยายอยู่นะคะ ทุกคนตื่นเช้ามาวันนี้โอ้โหเดินสำรวจบ้านนะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ตื่นแต่เช้าวันนี้คุณเจบอกว่าป้าป้าเธอไปเดินดูต้นล่ำซำของเราดีกว่าเป็นยังไงเมื่อคืนฝนตกแรงเป็นยังไงเนาะจะปกติดีไหมเราก็มาจับมึงพี่น้องค่ะโอเค ปกติสวยงามมากนะคะ ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวเวลาเขาตัวใหญ่นะ หรือต้นเขาลำต้นเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยจะสวยกว่านี้อีกนะคะ ทุกคนไปมาดูต้นนี้ทุกคนขาย่างอ้อมบ้านอยู่กับพี่น้องค่ะ อืมพื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่หรอกนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเราก็เดินเดินดูเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นต้นลำซำอีกต้นหนึ่งปลูกตรงนี้ เพราะว่าเราจะบังแดดตรงโรงรถค่ะ เวลาช่วงตกอ่าตอนบ่ายๆหรือตอนเช้าๆมาบางทีเนี่ยแดดเขามาทางอ่าฝั่งโรงรถพลอยนะคะโอ้นี่ค่ะ จิบกาแฟแก้วนี้แม่คุณเจซื้อมาฝากจากฟินแลนด์นะคะ ทุกคน <laughs> แล้วอันรู้ว่าพลอยมักการ์ตูนอันนี้แล้วก็เลยซื้อมาค่ะ ทุกคนแล้วซื้อมาฝากตั้งแต่ปีกายแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ยต้นนี้ Bird Paradise โอ้โหแตกสวยมากเลยทุกคนค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ดู fresh ดูสดชื่นไปหมดเลยค่ะ ทุกคน <laughs> เออแล้วก็มาจับมึงพี่น้องค่ะย่างอ้อมมาหลังบ้านมื้อนี้พลอยมีแผนสิเฮ็ดหยังอีกก็คอยมึงคอยติดตามกันเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดได้เฮ็ดอีหยังอีกนี่มื้อนี้ค่ะ โอ้เดินมาเห็นน้านั่งหลังบ้านนะคะแล้วมาอ่านหนังสือพี่น้องเพราะบรรยากาศดีแล้วว่าโอ้บรรยากาศดีเอาเราถือกาแฟมานั่งจิบนะพี่น้องค่ะ <laughs> นั่นนะพี่น้องเห็นบ่โซฟาหวายพลอยพลอยเอาผ้าพลาสติกคลุมไว้นะคะ ไม่ต้องกังวลเอาหอดอันเก้าอี้น้อยเทินมันไว้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวล้มมันสิปิวเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่นั่นเก้าอี้สองโตเทินไว้เลยค่ะ โอ้ยนะคะ ดูสิคะทุกคนค่ะ ต้นไม้ใบหญ้า fresh มากสดชื่นมาก เพราะว่าฝนมันตกเนาะดีเลยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ค่ะ ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำทุกคนค่ะ ตัดภาพมาตรงข้างๆกระท่อมน้อยพี่น้องค่ะ โอ้โห วันนี้พลอยเอามะนาวลงแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เลมอนสองต้นมะนาวหนึ่งต้นจ้ะพี่น้องเอาเป็นสามต้นเนาะค่ะเนาะตรงนี้ยังไม่ปูหญ้านะคะ เราจะไปปูหญ้าหน้าฝนจ้ะทุกคน หน้านี้น้องน่าจะตุยอ่ะทุกคนไม่น่ารอดอ่ะทุกคนค่ะ แต่งตัวแล้วทุกคนอาบน้ำแต่งตัววันนี้จะพอจะไปตอมอเออมาทักทายคุณเจในจังหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้พอจะไปถามเรื่องวีซ่าของแต่งงานนะคะทุกคนแถวตมเนาะคุณเจเขาก็สิมีอัน question ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอะค่ะ ทุกคนว่าต้องเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะอันนี้พลอยกับไปน้ำเล้าค่ะ ทุกคนโอ้ยบรรยากาศทุกคนค่ะเห็นไหมคือฟ้าคือฝนดีมากเลยอะแล้วแบบต้นไม้ทุกที่อะคือดูแบบสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะโอ้ยดีมากเลยวันนี้บรรยากาศดีเราหาออกไปข้างนอกดีกว่า วันนี้พลอยเคลียร์งานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลย วันนี้จะเป็นวัน relax day วันสบายๆนะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายเนาะค่ะเนาะทุกคนเห็นไหมนะคะ ดูสดชื่นมากเลย ตอนแรกเนี่ยดินมันแห้งๆ ตอนนี้เนี่ยโอ้ทุกคนค่ะ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ตรงนี้พลอยรอเวลาที่พลอยจะลงสนามหญ้านะคะ หน้าบ้านแล้วก็ลงต้นไม้ที่เป็นต้นประธานใหญ่ๆหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะโอเคปะทุกคนเบาหลายบ่ได้นะทุกคนค่ะเตรียมตัวออกไปคุณเจก็เอ้ยวันนี้สดชื่นนะคะ ไม่ค่อยร้อนมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากออกไป relax อะไรเงี้ยอ่าพกพาสปอร์ตทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองพกไปก่อนค่ะ ทุกคนค่ะเผื่อเจ้าหน้าที่เขาได้ถามนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ ทุกคนไปสตาร์ทเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะไปที่ไหนทำอะไรกันดีเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ทุกคนไปแบบ best plan no plan นะคะ ทุกคนค่ะ โอ้บรรยากาศสองฝั่งข้างทางเนาะทุกคนดีมากเลย แล้วก็จะเห็นทุ่งนา เวลาเขาทำนานะคะ ทุกคนบรรยากาศตรงนี้จะดีมากๆเลย ส่วนใหญ่คนในหมู่บ้านเขาก็จะพาลูกเขาขับรถมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชมวิวนะคะ ทุกคน เพราะว่าแถวนี้น่ะมันอยู่บนโคกค่ะ ทุกคนเพราะอยู่แถวสูงๆเนี่ยเนาะเสร็จจากการไปตอมอแล้วทุกคนขาท้องร้องหิวข้าวโอ้ไม่ไหวคุณเจก็เลยบอกว่าโอเค ฉันจะพาเธอไปร้านหนึ่งนะคะพาสต้าแลบสามสิบแปดค่ะทุกคนเป็นร้านที่พลอยชอบมากับคุณเจนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราหิวอาหารฝรั่งเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมาร้านนี้ตลอดเลยค่ะพาสต้าของเขาเนี่ยจะเป็นพาสต้าเส้นสดเจ้าแรกในบุรีรัมย์เลยนะคะ เส้นทางที่พลอยมาก็จะอยู่ตรงโรงพยาบาลบุรีรัมย์เลยค่ะ หลังร้านเขาเนี่ยก็จะเข้าทางเส้นตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เราขับมาด้านข้างโรงพยาบาลบุรีรัมย์เนาะเราก็เลี้ยวเลยค่ะ ทุกคนแถวโรงเรียนไตรครามนั่นแหละค่ะทุกคนไปทุกคนค่ะร้านนี้เนี่ยพลอยชอบมากับคุณเจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าพาสต้าแลบสามสิบแปดนะคะ ทุกคนใครที่มีแฟนต่างชาติเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนยังไงเนี่ยก็มาร้านนี้เลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนจริงๆสวัสดีทุกคนจริงๆพี่น้อง
อะไรนะ อะไรนะ
วันนี้นะฮะปูนี่นะฮะ
โอ้ ไม่ใช่ พี่น้องเราจะมากินพาสต้าแลบสามสิบแปดนะคะ อร่อยมากนะคะ ในบุรีรัมย์พลอยชอบมาร้านนี้ เป็นร้านที่แบบเดินต้องอยู่ในลึกลับหน่อยนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงลึกลับนะคะทุกคนไปอันนี้เขาจะมีที่จอดรถสำหรับลูกค้าพาสต้าแลบนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน ร้านเขาจะอยู่ข้างในนู้นนะคะทุกคนไป อันนี้นะคะเห็นไหมซอยสันติสุขซอยที่ ซอยที่ห้าที่สี่ที่ห้านะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะมีกี้ตลกหน่อยเนาะคุณเจแกก็แกล้งพลอยค่ะทุกคน <laughs> โอเคนี่ค่ะทุกคนเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะนี่เห็นไหมทุกคน open นะคะแต่ว่าเขาหยุดวันพุธนะคะทุกคนเราก็จะเดินเข้าไปอย่างนี้เนาะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าไม่มีสุนัขค่ะแถวแถวนี้นะคะเราจะเดินไปไม่ไกลค่ะทุกคนนี่ค่ะพาสต้าแลบ thirty-eight นะคะร้านเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆ homemade อะทุกคนแบบว่าทำในบ้านลูกค้าเยอะมากเลยนะคะทุกคนส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยพอจะเห็นเป็นชาวต่างชาติแล้วก็เป็นคุณหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแยะเลยค่ะทุกคนนี่เราเดินเข้ามานะคะข้างในเนี่ยก็จะมีลูกค้ามีทั้งห้องแอร์ก็ใครที่ไม่ชอบแอร์อยากนั่งข้างนอกก็ได้ค่ะทุกคนค่ะนั่นเลยค่ะทุกคนค่ะทุกครั้งที่พลอยกับคุณเจเนี่ยเบื่ออาหารไทยเนี่ยเราก็จะมาร้านนี้ทุกครั้งเลยค่ะเขาก็จะมี option ให้เราเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งนะทุกคนค่ะราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงราคาเนี่ยน่ารักมากๆจริงๆเนี่ยเขาจะมีหลายราคามากให้ทุกคนได้เลือกชมกันนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะชีวิตของพลอยก็ไม่ได้มีอย่างไรค่ะหลังจากที่เราทำงานหนักแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นพลอยเนี่ยมีเวลาโพสต์คลิปนั่นนู่นนี่แต่มันก็แค่บางส่วนของชีวิตพลอยเท่านั้นค่ะแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตพลอยอยู่ดีค่ะบางครั้งเนี่ยพลอยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันเวลาที่พลอยทำงานหนักๆนอนตีหนึ่งตีสองช่วงเนี้ยพลอยจะนอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะคะบางทีเนี่ยพลอยก็อยากที่จะแบบว่าเออจัดการเวลาให้มันได้แต่จริงๆงานพลอยเยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะบางครั้งเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าบางทีเราทำงานเนี่ยเอออะไรคือความสุขหรืออะไรถึงที่เราต้องการบางครั้งสิ่งเล็กๆเนี่ยค่ะทุกคนที่พลอยถ่ายทุกคนได้ชมกันเนี่ยเออมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุขเพราะว่าหนึ่งเราทำงานหาเงินมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อความสุขของเรานี่แหละค่ะทุกคนเพื่อตอบสนองสิ่งที่เราอยากได้หรืออยากมีนี่แหละค่ะทุกคนค่ะความสุขของพลอยก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคนความสุขของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำหรือบางคนอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่ฝันทุกคนค่ะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ค่ะให้ตัวเองมีความสุขนะคะไม่ต้องไปแคร์ใครมากค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้พลอยก็กินอาหารอะไรเรียบร้อยละวันนี้จะไปซื้อขนมเจ้าเด็ดเจ้าดังในบุรีรัมย์ร้านนี้เลยทุกคนค่ะอร่อยมากปลาไหลเกี๊ยวกรอบปอเปี๊ยะถั่วทอดเอามาสามอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะชุดละสองชุดละสองโอ้โหวันนี้จะไปฝากคุณยายนะคะแล้วก็คุณยายทวดค่ะทุกคนโอ้ยนี่แหละค่ะ ขนมเจ้าเด็ดเจ้าดังขนมในตำนานในบุรีรัมย์แล้วทุกครั้งที่พลอยขับผ่านเนี่ยคนเขาจะรอซื้อยืนซื้อกันนะทุกคนเพราะว่ามันอร่อยจริงๆคุณเจยังชอบเลยนะคะทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะคะพลอยกับคุณเจนี่มีอีหยังที่เหมือนกันค่ะพลอยเนี่ยบ่มักกินถั่วคุณเจก็บ่มักกินถั่วค่ะแต่ว่าขนมถั่วทอดเนี่ยทุกคนพลอยต้องกลับมาซื้อซ้ำเพราะมันแซ่บอีหลีทุกคนค่ะผู้ใดอยู่บุรีรัมย์ก็มากินเด้อแต่ผู้ใดเคยกินแล้วก็คอมเมนต์แน่เด้อค่ะกลับมาบ้านทุกคนค่ะโอ้ยบรรยากาศดีมากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วนะคะเป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีค่ะโอ้ยบรรยากาศทุกคนค่ะ พลอยถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แถวบ้านพลอยค่ะพลอยหวังว่าคนที่เขามาชมพลอยนี่สิบ่เบื่อพลอยเด้อค่ะ เพราะว่าพลอยเนี่ยก็แบบถ่ายบรรยากาศแถวบ้านให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ค่ะทุกคนบรรยากาศวิวดีอยู่นะคะ ปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ ทุกคนฝนตกแล้วพลอยหวังว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะฝนตกอีกเด้อค่ะโดยคืออย่ามาแค่วันเดียวให้ใจหายเด้อทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถนนถนนเนาะค่ะเนาะเออท้องฟ้าวันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าทุกครั้งที่แบบท้องฟ้าเป็นสีส้มสีอะไรเงี้ยพลอยจะชอบออกมาถ่ายเนาะค่ะเนาะว่างๆก็เดินออกมาเล่นหน้าบ้านอย่างนี้แหละค่ะทุกคนชีวิตของพลอยนะคะ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ๋าได้มีเวลาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันไลฟ์สไตล์ของพลอย ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมกันบางส่วนเท่านั้นในชีวิตของพลอยนะคะ พี่ๆหลายๆคนก็คอมเมนต์พลอยมาเยอะเหมือนกันค่ะว่าบ้านพลอยตอนนี้เริ่มร่มรื่นแล้วค่ะ มองไปตรงไหนก็สีเขียวนิดๆหน่อยๆก็ยังดี เดี๋ยวต้นไม้เขาจะโตขึ้นเองขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์พี่ๆและป้าๆทุกๆคนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นฉัตรค่ะทุกคนโอ้ยนี่แหละค่ะทุกคนชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพอจะหาต้นแก้วเจ้าจอมมาลงอีกค่ะ ทุกคนตอนนี้กำลังหาต้นไม้ที่มีฟอร์มสวยๆเอามาลงอยู่ค่ะอ่าเสร็จแล้วก็มาลดต้นไม้พี่น้องค่ะเออนี่ค่ะลดอีกหน่อยนึงพี่น้องฝนมันตกแต่มันก็บ่ตกอีกแล้วล่ะค่ะมึงทรงแล้วนะคะ ก็เลยมาลดให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งเนาะพอมีต้นไม้แล้วเราก็จะทำให้แบบเรา relax feeling มากขึ้น เวลาที่เราแบบทำงานหนัก เราก็จะได้มีอะไรทำเวลาที่เราแบบคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะอืมแต่เดี๋ยวก็จะมีหลายคนถามมาอีกว่าทำไมเราไม่ลงหญ้าปลูกหญ้าแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆมาลงตอนนี้พลอยรอหน้าฝนเด้อค่ะทุกคนค่ะ หน้านี้เนี่ยพลอยกลัวน้องจะตุยก่อนค่ะทุกคน ก็เลยไม่กล้านะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยน้ำเราเนี่ยบางทีมันเปลืองด้วยค่ะ ปั๊มทำงานหนักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปั๊มจะเสียก่อน ถ้าปั๊มน้ำเสียเนี่ยก็เจ็ดแปดพันก็เอาไม่อยู่นะคะ ทุกคนค่ะนั่นแหละพลอยก็เลยเออรอหน้าฝนดีกว่า หน้าฝนเนี่ยเขาอาจจะช่วยเราได้เยอะนะคะพลอยก็เลยสะดวกหน้าฝน แต่หน้านี้น่ะน่าจะไม่ไหวค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ที่บ้านพลอยกับบ้านยายเนี่ยมีถังพักน้ำก็จริงนะคะ ทุกคนแต่ว่าพลอยก็สงสารปั๊มน้ำอยู่ดีเนาะเพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยทำงานเนี่ยมันหนักเหมือนกันอยู่นะ ถ้าเราแบบรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราลงต้นไม้ใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย บางทีเนี่ยเราจะต้องให้ต้นไม้เขาชุ่ม แล้วก็ให้รากเขาเนี่ยได้แบบเต็มที่อะค่ะทุกคนนั่นแหละพลอยก็เลยกลัวว่าเออหน้านี้ไม่ดีนะคะ ทุกคนอ่าพลอยก็เลยเดินมาลดต้นล่ำซ้ำอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าพลอยมึงแล้วฝนมันดันสีบไม้อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะพลอยคิดว่าถ้าบ้านพลอยลงสนามหญ้าตรงแถวตรงนี้นะทุกคนพลอยคิดว่าอู้น่าจะร่มรื่นพอสมควรเลยค่ะ บ้านก็คงจะน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ทุกคนก็คงจะไม่อยากไปไหนนะทุกคนปกติเนี่ยพลอยก็จะชอบเที่ยวกับคุณเจนะคะ ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกค่ะทุกคน แต่ช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนเนาะบางทีก็ต้องอยู่บ้านเลยค่ะ ทุกคนค่ะถ้าหลอกทะเลก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่แล้วเนาะเสร็จแล้วก็เลยมูฟมาหน้าบ้านค่ะทุกคนค่ะอันนี้จะเป็นตุ่มหน้าบ้านเด้อค่ะเพราะจิมักเติมน้ำให้มันเต็มค่ะทุกคนค่ะคนโบราณเขาบอกว่า มีตุ่มหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะมีทรัพย์มีสินเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเงินทองไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมูไว้ก็ดีนะคะ ทุกคนเชื่อไว้ก็ดีเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนเวลานกไก่กาอะไรเงี้ยเขามากินเขาก็จะได้กินน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเราก็จะได้ทำบุญไปในตัวอ่านั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ คิดบวกนิดนึง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะทุกคนค่ะ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะค่ะเนาะใครที่ชื่นชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลอยด้วยนะคะ เพื่อพลอยจะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันเด้อค่ะทุกคนค่ะเจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะรักทุกคนจ้า